สุดยอดมาก มันไหมฮะ ทุกเพลงตรงกับไบร์ทหมดเลยที่เลือกมา เริ่มต้นจากแฟนฉัน ว้าวุ่นขณะเรียนนะฮะ อุ๊ยตาย คนยังมีความรักในตอนเรียนกันก็มีนะ น้ำแบบนึง เสียงไม่ไหวแล้วตอนนี้ เพลงต่อมาอะไรนะ ใจสยิว ใจสยิวนี่ก็วูบวาบไงพอเจอหน้านะ มันวูบวาบพอเจอหน้าทุกคนนะ โดดเลย เพลงต่อไปก็ อะไรนะ รอดอ คลิปรอดอ ไบร์ทก็เคยเรียนรอดอ ผมเกรียนซะด้วยโดนด่าทุกวันนะเมื่อก่อน ไปเรียนผมยาว บอกไอ้ตี อย่างนี้เลยไอ้ตี มึงนี่ทรงผมขัดใจรัฐบาลนะเนี่ย พูดงี้เลยฮะ
ยาดมไหมไบร์ท
อะไรนะ เคลียร์โลโก้เขาไม่เอาเราไปโฆษณาหรอก เพลงสุดท้าย รักคือฝันไป ให้เข้ากันนะ อะไรนะ ฮะ อ๋อเย็บจักรนี่ตรงมากเลยใช่ไหม มันมากตรงนี้มันมาก อะไรนะ อะไรนะโดมโดม อะไรโดมโดมนะ แมงมุม คืออะไรแมงมุมอ๋อแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา อันนี้เล่นเพื่อแฟนคลับนะเนี่ย ไม่ได้มีใน list เลยนะเพลงนี้ เอาช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวขายงวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว เย้หมดแล้วกลับบ้านได้ครับ ยัง ไม่นับสองเพลงนี้ละ โอเค ก็วันนี้ มีความสุขมากๆนะครับเห็นทุกคนสนุกไปด้วยนะครับ เมดเล่เมื่อกี้ก็ ชื่นใจ ต้องขอบคุณมากครับทุกคนวันนี้นะที่มาชมคอนเสิร์ตไว้ในวันนี้นะครับผม Every moment spent with you Is a moment treasure อึ้งอึ้งอึ้ง อึ้งอึ้ง ทำไมอยู่ดีไอ้ไบร์ทมันพูดภาษาอังกฤษวะ เปล่าหรอกครับ ก็ศิษย์ครูไบอันสักอย่าง หลายคนอาจจะงงครูไบอันคือใคร คือคุณครูสอนภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับ ไม่อยากโม้ คะแนนเก็บตอนนี้ได้ C แล้ว 61 คะแนน เต็มร้อยดิ ได้ C ไง 61 คะแนน แล้วคะแนนสอบปลายภาคอีก 40 ก็นั่นไงที่ไว้งงอยู่ สอบปลายภาคอีก 40 ถ้าทำสมมุติทำได้เต็มมันก็ 101 อยู่ แล้วทำไม 4.5 เกรดหรือยังไง เฮ้ยแต่ครูเก็บอย่างนี้จริงๆนะให้ 61 คะแนนนะตอนนี้ เดี๋ยวเอา A มาฝากครับ ไม่ได้หรอกอย่าคาดหวังขอร้อง โอ้โหได้ C นี่ก็สุดยอดแล้วสำหรับไว้นะ ผมไม่ใช่อะไรหรอกครับเมื่อกี้ไอท่อนเมื่อกี้นะ Every moment spent with you is a moment treasure ไอ้นี่ก็คือหยิบมาจากเพลงเพลงหนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้แหละว่ามันหมายความว่าอะไร โอ้ยทำไมจะไม่รู้ล้อเล่นโอ้ ไว้สักอย่างนี่ ท่านอ๋องนะ เพื่อนเรียกมาก่อนท่านอ๋องอ๋องไว้ครับ คารวะครับ อย่างนี้เลยภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวจะแปลให้ดูไม่เชื่อ Every moment ทุกๆ moment ฟังนะ ทุกๆ moment spend with you ที่ใช้ไปกับคุณ is a moment treasure คือโมเมนต์ที่มีคุณค่าที่สุด ถ้าเอามาจับกลั่นกรองจากจิตใจไว้เลยนะก็คือ ได้ว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะ ก็คือ ทุกๆการได้ใช้ทุกๆโมเมนต์ไปกับคนที่มีคุณค่าที่สุด นั่นก็คือทุกคนครับ นะครับ